ได้เลย
มาค่ะมาต่อกันนะคะ
เออป้าเธอจะกินน้ำชงเธอปะเนี่ยฉันลืมเลย
มาค่ะ งาน รวมบางเด็กนะคะ ป้ายแอปเปิลค่ะ
นะคะลูกค้ารหัส BBL พี่จ๋า
BBL
น้องเป็นโปรโมชั่นซื้อ1ลูก ซื้อ2ลูกแถม1ลูก แถมไปเลยทั้งก้อนแบบนี้นะ
ซื้อ 2แถม 1ลูกรีวิว 4,500
แถมทั้งก้อนแบบนี้ใหม่ๆไปเลยนะ
ลดมาก
ไม่ใช่งานคัดแล้วด้วยนะ
แม่ดูก่อนแม่
แถมทั้งก้อนแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ซื้อ2ก้อนแถมไปเลยอีก1ก้อนกลัวแม่ไม่พอค่ะ
ไปลุ้นกันเองเลย ไปกันทั้งก้อนแม่ เลือกกันเองได้เลย
อันนี้รีวิวรอบที่2แล้วนะ น้องเป็นเด็กหญิงคนเด็กชายอายุประมาณ0ถึง8ปี0ถึง8ปีโอ้ย รวมบางใส่ได้ปะนี่
ตะมุตะมิตะมะ
หนูใส่ได้ไหมใส่ได้ปะวะ ใส่ไปได้ปะ ใส่ไปได้ว่ะลูกค้าบางตัวตัวมันเล็กมากจนใส่ถุงไม่ได้นะ
ใช่ แต่จะ
เริ่มประมาณ0ถึง8ปีเด้อ
คัดตัวที่ใส่ได้
เดี๋ยวหาตัวที่ใส่ได้ไว้ก่อน
แม่ซื้อ2แถม1ไปกันทั้งก้อนเลือกกันเองได้เลย คุ้มมาก
งานน่ารักตัวนี้เป็นรวมบางนะคะ น้องไม่ใช่ผ้าหนานะ
นะ
ดูสิ น่ารักมากน่ารักมากนะคะ ใส่ไปใส่หนังนี่คิตตี้หรอ ใช่ไหมเธอนี่คือโบคิตตี้ใช่หรอใช่ใช่หรอไปสรุปไปโหลด
สรุปยอดให้ลูกค้าแป๊บนึง ไปมาต่อ
ไอ้เขาใส่ไอ้ที่
อ่ะลูกค้าจ๋าน่ารักมาก ลูกนี้
เอ้าทำไมอะมีแต่เดทอะหยิบมาเจอแต่เดทเด็กวะ
คุ้มค่า คุ้มมาก
ไม่ได้นะ
ทั้งเดททั้งแบบ
มีทุกอย่าง
เสื้อคุ้มลูกค้า
ถ้าฉันหยิบเจอแต่เดทอะเธอทำไมฉันหยิบเจอแต่เดทอะ
รอดูกันเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้เป็นป้าย Apple นะคะ
นี่ดูดิเดทอีกแล้วอะ
ว่าของหนูก็เดทอีกแล้ว
โอ้ลูกค้าหนูเจอแต่เดทนะ
ลูกค้าคุ้มมากจริงๆเจอเดทอย่างเงี้ยง่าย
เอ๊ะหยิบถูกลูกปะวะเนี่ย
ข้อดีของเดทคือไม่ต้องใส่อะไรไม่ต้องหาอะไร adapt เลยสวมใส่เกงซับจบเลยอุ๊ยน่ารักมากแม่ดูสิ
ลูกค้าเจอแต่เดทวะ 2 แถม1นะลูกค้า
ซื้อ2 แถม1ป้าย Apple ค่ะ
โอ๊ยทำไมฉันหยิบได้แต่เด็กอ่ะ
อุ๊ยน่ารักจริง
แม่ มานี่เลย
อุ๊ยดูดิของหนูน่ารักมาก
แม่ไปดู สิเพราะว่าฉันดูตั้งแต่หนูฉันเด็ก
แม่
เจ้าเลย
น่ารักมาก
อุ้ย
น่ารักจริง
เธอฉันหยิบได้แต่เดทอ่ะ แม่ดูดิเดทอีกแล้ว
ลูกค้าดูกันไป
อันนี้คุ้มไหม
คุ้มมาก
2ลูกแถมอีก1 ซื้อ2แถม 1
ดูดิ ซื้อ 2แถม1โอ้โหไม่คุ้มยังไงก่อน
0ถึง8ปีนะ
ไปกันทั้งก้อนนะแม่ไปลุ้นกันเองได้เลยลูกแถมก็เลือกเหมือนกันได้หมดเลย
แถมงานเดียวกันนะลูกค้าซื้องานไหนแถมงานเดียวกันนะ
ใช่ ซื้องาน ใช่ซื้องานไหนแถมงานนั้นค่ะแม่
เดี๋ยวลูกค้าจะคิดว่าเอ้ย
สำหรับโปรโมชั่นนี้
พี่ซื้อ2ลูกแล้วแถม
กับตัวรหัส นี้นะคะ BBL เนาะซื้อ2แถม1นะคะ ลูกค้า
น่ารัก
นี่อุ้ย
ลูกค้าเดทเยอะอ่ะ
น่ารักมาก ใช่
ดูดิเดทอีกแล้ว
แล้วสวยด้วยนะ
เดทเยอะอ่ะ
ลูกค้าดูงานได้เลยว่าน่ารักจริง
เดทเยอะมากเดทอีกแล้ว แม่เดทอีกแล้วเดท
เยอะมาก
เดทเยอะ เดทอีกแล้ว
อุ้ย น่ารักตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
เดทอีกแล้ว
ก็หนูก็เดท
นี่คือล็อตใหม่นะคะลูกค้า
อุ้ยน่ารักอ่ะ
หนูใส่ได้ปะ เพราะว่าถ้าเล็กมากมันจะใส่ไม่ได้ต้องหาแบบอันนี้นิดนึงน่ารักอ่ะ
อุ้ยกระสอบนี้ปังสุด
แม่ เดทอีกแล้วโอ้ย
คุ้ม
เดี๋ยวลูกอื่นหนูก็ไม่รู้นะมันจะเยอะอย่างนี้หรือเปล่าแต่ลูกนี้เดทเยอะมาก
ลูกนี้ใครได้ไปคือคุ้มแล้ว ลูกค้าดูแค่
อย่าซื้อลูกเดียวนะแม่นะซื้อไปสองแล้วแม่ได้ฟรีอีกลูกหนึ่งเลยนะ
เปิดหัว ใช่คุ้มมาก
ใช่ หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมด
กำไร
นะแม่นะ
เลย
กำไร
เพราะว่าขายเข้าเนื้อไม่รู้จะขายที่ไหน
ใช่
แต่เราบอกไปแล้วไง
เอามาจัดโปรให้ลูกค้าคืนกำไรให้ลูกค้าเพราะว่าตอนนี้แบบว่าเนาะ
พี่อ้อดี
ลูกค้าจะ
ขายยาก
จ้า
ลูกไปเยอะ
อยู่
สวัสดีค่ะ
แม่พี่อ้อเอาด้วยไหมล่ะ พี่อ้อจะด้วยไหมล่ะงานเด็กอ่ะ
อุ้ยแต่น่ารักมากเด้อแม่
ฉันหยิบเจอแต่เดทว่ะ
ใช่ หนูก็เจอแต่เดทเพิ่งเจอเสื้อไปแค่ตัวเดียว
แม่ แม่อย่าคิดว่าเป็นกระสอบเดทล้วนนะไม่ใช่นะแต่ว่าอันนี้คือแบบ
เออ คืองงเหมือนกันนะหนูหยิบเจอแต่เดทเลยเนี่ย
จุ่มนะจุ่มมาแล้วมันปังนะแม่นะ
เฮ้ย
เราก็สุ่มเหมือนกับลูกค้าเลย
พี่หนูหยิบเจอแต่เดทอย่างเดียวเลย
เราสุ่มกับเหมือนกับลูกค้าเลยนะคะ เปิดกันเห็นอย่างนี้เลยว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
แม่
งาน
น่ารัก
อัปเดต
จริงนะเนี่ย
ตัวนี้4,500เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตัวรีวิว
ตัวรีวิว4,500
4,500 แต่บอกเลยว่าแม่อยากซื้อลูกเดียวแม่ซื้อ2ลูกในราคาเต็มนะ 4,700 ซื้อ2 แถมอีกแถมหนึ่ง
แถมอีกหนึ่ง คุ้มมาก
แต่ถ้าลูกรีวิวก็ไม่ร่วมโปรนะ แต่ถ้าร่วมโปรแม่ซื้อราคาเต็มไปเด้อ แล้วก็แถมแม่ไปอีกลูก เฮ้ยทำไมหยิบได้แต่เดทอ่ะ
คุ้มมากนะ เนี่ยถ้าไปรีดคือสวยเลย
ใช่เอา
ใช่
แล้วก็ได้อีกลูกหนึ่งซื้อสองลูกแถม
ลูกใหม่ไปอีกลูกแล้วแม่
คุ้มมาก
หนึ่ง
ฉันขายอะไรของฉันวะ
แล้วลูกค้าดูด้วยว่าคือความเดทอ่ะน่ารักมาก
เฮ้ยเธอ ฉันมันเดทล้วนปะวะ
เออ
นั่นน่ะดิเดี๋ยวเพิ่มตัวนึง
ลูกค้าหนูเจอเสื้ออยู่ตัวหนึ่งตั้งแต่เปิดกระสอบ
นี่เจอหนึ่งนี่เจอหนึ่ง
เจอเสื้อตัวหนึ่ง
เดทอีกแล้วเนี่ยงง
ดู น่ารักมาก
เดี๋ยวแล้ว
แล้วคือประเด็นเลยนะลูกค้าดูงานได้เลยว่ามันน่ารักด้วย
พี่อันนี้หนูบอกไม่ได้นะว่าลูกอื่นจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ สำหรับลูกนี้ใครได้ไปก็คือคุ้มเลย
งงจริงอะเนี่ย นี่คือเดทอย่างเดียวจริงๆยังไม่เห็นเสื้อเลย
เขาไม่ได้ใส่รหัสผิดใช่ไหม
เนี่ยงงเหมือนกันเนี่ยว่าเจอเดทอย่างเดียว
<laughs>
ค่ะ
เนี่ย
น่ารักด้วย
คุ้มเลยนะลูกค้าเราลูกนี้ไป
ใครเอานี้ไปก็ถือว่าคุ้มเลย
นี่
ก็คือคุ้ม
แม่
ไงเจอกางเกงแล้ว
เลย
รู้สึกดีใจ รู้สึกดีใจให้มันมีอย่างอื่นมั้งวะงง เดี๋ยวจะมีแต่เดทล้วน
น่ารักด้วย
พี่อ้อบอกขายไม่เป็นไม่เคยมีลูกค่ะ
หนูก็ไม่มีลูก
ยอโสดใช่ไหม
แม่มันน่ารักขนาดนี้นะเอาจริง
หนูก็โสดเหมือนกันแม่
เราไปเข้าคอร์สจับคู่กันมา
ฮะ
ดูหน้าโฟน นี่ เฮ้ยทำไม เธอมันใส่ป้าย
แล้วคือหนูจะบอกว่าเดทน่ารักด้วย ลูกค้าดูงานกันได้เลยเราโชว์กันทุกตัว
มันเป็นเดทแบบสำหรับหน้าร้อน
ถ้าเอาที่รีวิวจะได้โปรไหมคะ
จ๋าถ้าซื้อลูกรีวิวต้องเป็น 4,700 คูณ 2 แล้วแถมอีก1นะคะ
ใช่
ลูกรีวิวสำหรับลูกค้าซื้อลูกเดียวนะ แต่คุ้มแม่ ราคาเดทเด็ดบนไม่ใช่ราคานี้นะคะ
ใช่แม่คุ้ม เพราะว่าราคาเดทจะแพงกว่านี้นะลูกค้า
แล้วนี่คือเดทรวมบางนะคะ
กระสอบนี้คือคุ้มเลยนะเนี่ย
เป็นเดทงานหน้าร้อนไม่ใช่เดทหน้าหนาวด้วย
พอดีคือได้เห็นงานเลยว่ามันเป็นยังไงนะ
เด็ดกับ
เธอฉัน
ลูกค้า
ต้นน่ะ
หยิบได้แต่เดทวะ
นะ
แม่ดูนี่ดูคอ
ใช่เดทเยอะด้วย อุ้ยน่ารัก
ทหารอะมันใส่ไม่ได้ตอนนี้มันเล็ก ดูดิ ดูคอดิแม่
ลูกค้างานน่ารักมาก
น่ารักไหมล่ะ
ลูกค้าดูกันเองก่อนได้เลยค่ะก่อนตัดสินใจได้เลย
ว่า อันนี้มันใส่แน่เลยวะ
บอกเลยว่าแค่กระสอบเนี้ยคือคุ้มแล้วอะ่ะ
พี่ โอ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าซื้อ2 ลูกเนาะแถมกันอีก1ลูกลูกค้า
หนูว่าโรงงานทำผิดแน่เลยอะ
ลูกเต็มๆไปคัดไปแยกกันเองได้เลย
เธอมันเดทหมดเลยเว้ย
จริง
เจอเสื้อกางเกงรวมมา
ก็คือส่วนมากอะเนี่ยแค่เปิดมา
ตอนนี้เปิดมา 99% คือเดท
เนี่ยตอนนี้คือใช่
นะคะเจอกางเกงสองเอ้ยเจอกางเกงหนึ่งเสื้อสอง
คือเดทแล้ว แต่รหัสจริงๆก็คือมันรวมเนาะลูกค้า
ใช่
ตามที่เราตั้งหัวเลยรวมบางเด็ก แต่นี่คือแบบลูกค้าถ้าเป็นกระสอบเดทอย่างเดียวก็คือจะราคาขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงเนาะ
5,000 กว่า
ใช่
อุ้ยเดท
แต่อันนี้ก็คือเราเปิดแล้วเห็นราคาไหนก็คือราคานั้นเลยแม่
จริงๆอะ ราคานั้น โปโลแล้ว
ลูกรีวิวไปยังคะ
ยังค่ะยังอยู่เลย
ลูกรีวิวว่างพี่เอาเลยเดทหมดเลยกางเกง
เอฟเลยแม่
ตอนนี้เหรอเจอกางเกงสองเสื้อหนึ่งไอ้เสื้อสองแล้วนะคะ
ส่งพรุ่งนี้
ใช่
รวมบางงงมาก รวมบางอะไรเจอแต่เดทปะ
อ่ะดูดิลูกค้า
น่ารัก
ดูงานกันได้เลยนะคะ
นี่ โตสามคน
เอาไปแล้ว
อ่ะเอาไปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่สุดารัตน์รับลูกเอ
เอาไปเลย
รีวิว
เย้
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะนี่
มาก
ครับ
มีกระโปรงโผล่มาแล้ว
เอ๊ะมีงานอื่นแล้ว โส
สวย
เอาฉันชอบตัวเมื่อกี้มากกว่าใส่ตัวนี้
อ่ะฉันชอบตัวเมื่อกี้มากกว่าใส่ตัวนี้
ฉันชอบตัวนั้น ใส่ตัวนี้ไปตัวนี้ฉันก็ชอบ
สวยนะ
อุ้ยดูดิ
ประมาณ 0-8 ปีนะคะ
เนี่ยน่ารักมากแม่ แม่อยากไปลูกเดียวแม่
มันใส่ไม่ได้
เติมอีกเร็วเราซื้อ2แถม1 นะ
เล็กไปก็ใส่
เพราะว่าเหลือไม่เยอะ
ใช่
แอบบอก
มันออกไปเรื่อยๆแล้วแอบบอกเยอะ
แอบบอกเหลือไม่เยอะ
เพราะว่ามันเรามาเซลกันเพราะมันไม่มีแก๊งแล้วเราก็ให้มันไปให้หมดเลย
ใช่
มันจะหมดแล้วหมดเลยแล้วจะ
มันจะ
ลูกค้า
ไม่ต่อ
หมดแล้วเพราะว่าหลังจากนี้เขาจะเป็นผ้าฤดูหนาวมาแล้วนะคะ
ไม่ ใช่
เขาจะเป็นผ้าแบบงานสำหรับฤดูหนาวมาแล้วงานฤดูร้อนจะเหลือน้อยแล้วนะคะ
ใช่
รีบเอาเลย
แม่ตุนไปขายได้เลย
ดูดิแม่น่ารักมาก
เดี๋ยวเอามาอันนี้นะมา
น่ารัก
มาไปดู
ถ้าว่าเขาใส่ผิดป้าย
วางเลยวางเลย
แล้วน่ารักด้วยลูกค้า
แน่เลยอ่ะ
วางนี่วางนี่
น่ารักด้วย
กางเกงเอวยื่นเมื่อกี้พี่อ้อได้รีวิวไหมคะ
พี่อ้อได้จ้
ได้แต่
ได้ค่ะ
า
ว่าแอดมินยังไม่ว่างตอบพี่อ้อพี่อ้อทักแชทเลย
พี่อ้อรอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวมินรับแล้ว
แอดมินนอน
แอดมินหลับ
ไม่หลับก็เข้าห้องน้ำอยู่เขาอยาก
ใช่ถ้าไม่ตอบก็หลับ
เดี๋ยวมินนี่รับจังเลยเนี่ย
น่ารัก
ไม่ได้หายไปำประโยชน์ใดๆ หลับ
อุ้ยน่ารักมาก คุ้มลูกค้า
เออว่ะทำไมมันมีแต่
คือ ตอนนี้นะเปิดมาครึ่งหนึ่งเนี่ยลูกค้า
มีแต่เดท
ส่วนมากคือเดทเลยใช่
มีงานอุ่น 5 ตัว
แม่นี่น่ารักอ่ะ
มีเสื้อกางเกง
อุ้ยนี่น่ารักใส่หุ่นได้ปะใส่ไม่ได้
แบมแรมมาบ้าง 2-3 ตัวไม่เยอะเลย แล้วงานเดทไม่ใช่ว่าขี้เหร่ด้วยจริงๆลูกค้าป้ายนี้คือรวม
ไม่
พี่สุดารัตน์บอกว่ารับลูกรีวิวกับลูกใหม่
ได้เลยแม่
พร้อมโอนค่ะ
ได้เลย
ได้เลย
เอาไปเลยสามลูกน้องเนาะโอ้โห
รีบเอาไปเลย 3 ลูกแม่3ลูกเขา
ได้ 3ลูกคือคุ้มมาก
ทักหาแอดมินเลยนะครับพี่สุดารัตน์
อุ้ยน่ารักแม่ดูดิ
แต่แอดมินหลัก
ลูกรีวิวก็ได้โอ้โห
น่ารักโคตรน่ารัก
น่ารักมากลูกค้า
แต่นี่สวยนี่สวยน้องโอ
คืออยู่ตรงนั้นคือไม่มีจะใส่แล้วเหรอ
น้องโอ
ของพี่โอ
หมดแล้วเหรอ
จูเนียร์คืนลูกค้าด้วยไหมใส่อยู่อ่ะ
ไม่ใช่แม่นี่ชุดหนู
กลับไปทำลูกแล้วคลอดลูกแล้ว
อ้าวน้องโอเอาเสื้อเข้าไปไหนเนี่ยถอดให้ด้วย
มาเอฟทันไหม
แม่ป้ายอยู่ด้วยเป็น
เฮ้ยน่ารักว่ะ
เป็นเหมือนว่า
เธอทำไมมันเป็นเดทอย่างเดียวอ่ะ
ดูดิ
ใส่ไปผิดรหัส
น่ารักอ่ะ
หนูว่าเขาใส่ผิดละ
ใช่ลูกค้า
เนี่ยมีกางเกงแค่นี้เองแม่
ไม่ใช่หรอก
ถือว่าแม่ได้ไปเลยนะ
ไม่ใช่หรอก
คุ้มนะใครมาดูไลฟ์อยู่
นี่มาแล้วกางเกงมาแล้ว
ใครมาอยู่ในไลฟ์ก็จะแบบว่าเจอแจ็คพอตอย่างนี้แหละแม่ได้ของดีอะไรของแท้
ใช่เพราะว่าเราเองอ่ะก็เห็นกันตามที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ
หนูเหมือนกันหนูแบบว่า
ว่างานเป็นยังไงบ้างเนาะ
ของเก่าเราหมดแล้ว ล็อต
พบกับเราทุกๆวันประมาณ
ขึ้นละลาบ
ก็พี่บอกเองแล้วว่าล็อตใหม่มาเนี่ยน่ารัก
เที่ยงเนี่ยแม่มาเฝ้าหน้า ไอ้นี่เลย
หรือว่าเข้าบ้านเขียวไว้ได้เลยนะคะเรามีการแจ้งเตือนเนาะ
งานเดททุกตัว น่ารักเฮ้ยของเธอคอปกอันนี้แม่
น่ารักเอ้นางงานนี้น่ารัก
ปกบัวเหมือนของผู้ใหญ่ปะ
น่ารักอยากได้ตัวนี้
ใช่
เหมือน NND mini dress อะ
ใส่ได้ไหม
ใส่ดูได้ปะเนี่ย
สตรอเบอรี่
ใส่ไม่ได้วะ
อุ้ยน่ารักทุกตัวจริงแม่
ไอ้เจลลี่อะไร
เออแค่นี้แหละ
เจลลี่
พูดภาษาเขมรด้วยทีเนี้ย
อ้าวลูกค้าเรามีหลากหลาย
อ่ะดูดิลูกค้างานปักเหมือนกัน
เองไปซับไตเติลพม่าให้แม่ดิ
อุ้ยน่ารักมาก
อุ้ย
งานปัก
อันนี้ต้องไป
ไปให้ลูกค้าด้วย
รีด
ล่าสุดถามว่า
งานปักคอปกแขนยาวแม่น่ารักมาก
ประเทศตัวเองเรียกว่าอะไร ลืม ก็
อุ้ยแม่
ดู
ลืมเป็นคนไทยไปแล้ว
เจอเสื้อแล้ว แม่เจอเสื้อแล้ว
นี่ก็เสื้อ
อุ้ยโอ้ยน่ารักอ่ะ
ฉันเจอเสื้อ
เสื้อน่ารัก
น่ารักมากลูกค้า
แล้ว
แล้วมันละ
เสื้อเบบี
เจอมาครึ่งกระสอบ
น่ารักมากป้ายอยู่ด้วยนะคะ
ไม่เคยงานอุ่น ฉันได้งานเสื้อแล้วจ้า
เอาไปแขวนให้ลูกค้าดูหน่อยว่ามันมีนะหนึ่งตัว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเลย
เอาไม่มันน่ารัก
โอ้มันจะไม่เป็นรวมบางแล้วด้วยแม่งมีแต่เดทเนี่ยตอนนี้
แม่รีบเลยรีบ
รว ม
รวม
เลย
กระสอบนี้รวมบางแต่เน้นเดทค่ะ
มันเด็ดครึ่งหนึ่ง
ทำไมมันออกมาแบบนี้วะ
เฮ้ยแต่แบบลูกค้าโคตรคุ้มอ่ะ
รวม นี่ไงกระโปรง
คุ้มมากเลยนะหนูบอกให้
น่ารักมาก
แอดมาแอบ
พี่อ้อบอกเมื่อเช้ามีเสื้อยืดหนึ่งลูกด้วย แต่โอนบิลแล้ว
พี่อ้อมีด้วยเหรอเก่งมากส่งอ๋อของพี่อ้อไปแล้วนะรอบแรกนะคะ
รอบแรกไปแล้วจ้า
รอบแรกของพี่อ้อส่งไปแล้วเพราะว่าเขาเอาไปก่อนแล้ว
เด็ดครึ่งหนึ่งเสื้อครึ่งหนึ่ง
นี่เจอเสื้อ
พี่สุดารัตน์บอกทันรอบส่งไหมคะ
ทันยังไงก็ทันอยู่แล้วโอ้ภายในวัน
ทันค่ะ เอา
3:30 นะวันเนี้ย
ส่งพรุ่งนี้
เฮ้ยเอาให้พี่เขาไป
ดู
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ลูกค้าดูเสื้อไซส์นี้นะคะ
แม่หนูเจอเสื้อแล้ว
เสื้อตัวนี้น่ารัก
หนูเจอเสื้อแล้ว
เสื้อตัวนี้นะ
น่ารัก
น่ารักมาก
มาเด เด็ดเด็ดเด็ดสวยมาก
เจอเสื้อแล้วเจอแต่
นี่เป็น
ใจ
เป็น
เดรส
เสื้อทำเสื้อ
เสื้อรวมเด็กนะคะแต่
ก็มัน
นี่ถึงจะเป็นเชิ้ต
ว่าพี่เปิ้ลสามารถใส่ได้ค่ะ
เฮ้ย
แล้วพี่โอก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน
ไม่น้องเป็นทรงเปิด
แล้วจูเนียร์ล่ะ
หนูใส่ไม่ได้หนูอ้วน
ไม่ได้
แม่น่ารักอ่ะ
อ่ะ
อันนี้ทรงบอลลูนน่ารักอ่ะนี่
ลดมาก คือกระสอบเนี้ยลูกค้าได้ไปคือคุ้มเลย เพราะว่า
3-4 ตัวเลย
เดทคือเกิน
เนี่ยแม่ดู
วางตรง
80% น่ะลูกค้า แล้วงานแบบไซส์ดีมากแม่
เอาอีกเหรอหุ่นเด็ก
เวลาพี่เปิดเด็กก็จะมีแค่ตัวเดียวเนี่ย
ใช่หญิงเหรอ
ต้องเอาหุ่นจิ๋วอะล่ะเราจะได้ใส่ไซส์จิ๋วได้
เด้
แม่
เด้เด้
น่ารักอ่ะอ้าว
มาละมาละกระโปรงหนูมาละ
มาแล้วเย่มีงานอื่นบ้างแล้ว
เฮ้ย
อ๋อน่ารัก
เตรียมน่ารักว่ะ
นี่จับคู่กันได้
นี่เธอดูสกรีนยืดจำเหมือนสกรีนผู้ใหญ่เลยแน่นตุ๊บ
อ้าว ใช่แน่นตับ น่ารักมาก
เป็นเซตกันได้เลย
เฮ้ย เห็นไหม คนมีลูกสาว แม่น่ารักมาก
ใครมี
ไปมีพอโซเหมือนกัน
นี่เขาโสดกันทุกคน
แต่ยังไม่มีที่มี
ไม่
โอ้ย
เนาะ
มีใครมีผัวเลย
ดู
น่ารักตะมูตะมิ
แม่ ว่างกันหมด
นี่น่ารัก
อุ้ย
สกินแน่นตับ
โอ้ยลายนี้ยังเป็นลายแฟชั่นของผู้ใหญ่อยู่เลยนะเนี่ย
คิดว่าผลไม้หัวจุก
น้องเรมอน
ผลไม้หัวจุก
เลมอน
อุ้ยน่ารัก
น้องสกินก็น่าจะอนุบาลหน่อย
ลูกค้า ดูกระปูกระโปรงมาแล้วจ้ะแม่
ใช้สิ
ลูกฉันก็ใส่ได้เหมือนกัน
นี่ลูกค้า
ลูกอะไรวะ
ที่บอกโสด
น่ารักมาก
ผลไม้หัวจุกนี่ไงนี่ผลไม้หัวจุกนี่เอาผลไม้หัวจุกมานี่
เธอเจองาน
เอาผลไม้หัวจุกมา
นี่คืออะไรอ่ะแม่
สับปะรด
ไพแอปเปิล
นี่ไง
ผลไม้หัวจุก
มึงล้อกูทั้งชีวิตเลยนะเนี่ยแหม พูดผิดครั้งเดียวเอง
ไม่ได้พูดผิดแต่ทำให้ทุกคนมันคืออะไร มันคืออะไร
เอ๊ะผลไม้อะไรผลไม้หัวจุกผลไม้หัวจุกอะไรวะ
ไปทั่วขนาด
เออน่ารักอันนี้
ล้อกูชั่วชีวิตเลยนะโสนะ
อุ้ย
ทุเรียนก็มีหัวจุกไหมล่ะ
แม่ อุ้ยอันนี้น่ารักจังอ่ะ
น่ารักมาสิฉันก็สู้
เขา น่าจะดูอ่ะนี่ดูในคลิปแล้วมันจะมีคนตัด
มันมีอันนี้ข้างในเป็นอะไร
ทรง
โอ้ยแม่มีงานอื่นมาละ
มาแล้วก็มีจุกอ่ะเขาก็คิดเอา
ค่อยใจชื้นหน่อยตกใจมีแต่เดทว้ายตัวนี้น่ารัก ตกใจนึกว่ามีแต่เดทเออมีงานอื่นให้แบบว่า
อุ้ย
มีงานอื่นนะคะ
เลิศอยู่นะนี่อุ้ยดูดิ เขาเรียกอะไรบัลเล่เหรอ
ทรงกระหล่ำเหรอ ทรงกระหล่ำเหรอบอกกระหล่ำ
มันคือกระโปรงบัลเล่อะ
เอากระโปรงอยู่ข้างล่างแม่กระโปรงอยู่ข้างล่าง
เขาเอาใส่กับกางเกง
เรียกเหรอกระหล่ำ ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะเห็นลูกค้าบอกว่าเขาเรียกทรงกระหล่ำ
เขาเอาไปเต้นบัลเล่
ไหนไป
กับกางเกงอะไรลิกกิ้งอ่ะ
หักไปแล้ว เดี๋ยว
อุ้ย
กระโปรง
ซื้อไหม
น่ารักค่ะลูกค้า
กระหล่ำ ให้มันมีงานอื่นมาเฮ้อะเดี๋ยวจะมีแต่เดท
น่ารักอ่ะ
ตกใจ หมด
น่ารักมาก
เดทกันต่อ อุ้ยแม่
กางเกงลายดอกน่ารักมาก
หมดละมาที่เดทอันนี้
พักช่วงแป๊บเดียว
เดี๋ยวเราใครพิษเราใครทุกข์นะ
เหลือ 10 เดือน นี่ยังไม่ถึงเดือนเลย
สวยมากตัวนี้
เดทหมดละ
อันนี้ลูกอะไรวะ
ไม่ใช่ กระโปรงหมดมาเดทกันต่อแล้วแม่
ลูก
มะม่วง
ไม่ใช่
เลมอนอะไร
ไม่ใช่
เลมอนเหรอ
เลมอน
เมลอน
เลมอน
เมลอน
เมลอน
มะนาวเหรอ
ไม่ใช่ลูกพีชอ่ะ
น่ารักมากแม่เอามะนาว
เลมอน
มะนาวมะนาวเปรี้ยวๆ
มะนาวเปรี้ยวๆเลมอนก็เปรี้ยวค่ะ
เล่นอ่ะ
อันนี้ bodysuit
อุ้ยน่ารักมาก
bodysuit บางขาเว้า
อุ้ยน่ารักอะลูกค้า
เนี่ยน้องโมใส่ได้สวย
ลูกค้าดูไม่คุ้มยังไงก่อนคือน่ารักมาก
นี่ จริงๆเนี่ยพี่เปิ้ล
นี่คืออะไรวะ
ไปฟื้นอุ้ยน่ารักใส่กระเอียมเลย
ใส่ได้เนี่ย
อุ้ยดูจากกางเกงนะแม่นะ
เธอเดทมันเยอะไปว่ะ
อุ้ยน่ารักมาก
อ๋อผ้ารู้ละเดทมันอยู่ข้างบนข้างล่างมีงานอื่น
ใช่
บอก
แต่นี่เดท
ข้างล่างมีงาน
ครึ่งหนึ่ง
อีกแล้วนะ
อื่นนะแต่ว่าจริงๆคือเดทก็คือทุกตัวคือโคตรคุ้มอะ
เดทอยู่ ประมาณครึ่งครับผม
เดทประมาณ70%
70%
เออเจองานอื่นแล้วแม่เจองานอื่น
แล้วก็
แต่ว่างั้นลูกค้าเขาเปิดก็ใส่ข้างบน
แล้ว เจองานอื่นแล้ว
มาดู
คุยลูกค้าสวยมากอ๋อนี่ซาร่า
อุ้ยน่ารักลูกค้าปักกระดุมด้วย
ซาร่า เป็นกระดุมซ่อน น่ารักมาก
อุ้ยน่ารักดูแป๊บนึงนะ
อ๋อเธอฉันเจองานอื่นแล้ว
นี่ไง ช่วย
อันนี้ดาว
น้องโมอะไรนะ
ลูกค้างานสวยมากแล้วดูสกรีนให้ลูกค้าดู
ใช่นี่ไงหนูจะให้
ให้ลูกค้าดูสกรีนเลยว่ายืดแบบ
ลูกค้า
ตัวนี้งานปัก
แน่นมากแน่นตึ๊บ
ตัวไหนมีสกรีนคือสกรีนแน่น
คิตตี้
ข้างล่าง
มาก
ตัวนี้น่ารักมาก
สวยมาก
โอ้โหแบบลูกค้าดูมา
ตัว
หนูจะให้ลูกค้าดูดึงต่อหน้าลูกค้า
กูฟี่ป่ะ
ลูกค้าดู
เลย
แต่จำชื่อไม่
น่ารักมาก
จำไม่ได้
ได้แต่ดูอยู่
ใช่กูฟี่ป่ะไม่รู้
มันชื่ออะไรนะ
จำไม่ได้
ใช่ใช่กูฟี่
อะไร
พี่
นี่คอปกเขานะลูกค้าเป็นเดทนะคะตัวนี้ก็เดท
ลูกค้าน่ารักมาก
ดูมันดี
น่ารักเลยอ่ะ
มาก
นี่มีกางเกงแล้วแม่
เดทอีกแล้วแม่
นี่
มีโผล่มา
มีโผล่
เดท
บ้างอยู่
อุ้ยเนี่ย
มีงาน
เสื้อผ้านี่สวยมากจากต้น
กีฬา เนี่ยแก๊งกีฬาสีมาเลยอุ้ยน่ารักมาก
นี่น้องเป็ด
มาอีกแล้ว
เป็ดกากา น้องเป็ด
อุ้ยน่ารักอ่ะ ลูกค้าหนูชอบกระโปรงแบบนี้จัง
มาเยอะจังเลยอ่ะ หมดแรงแล้วนะ น่ารักเอ้ยทำไมดินเดทยังมาเยอะอยู่วะ
กับ หัวกับ
ไป
อะไรเนี่ย
ดึงให้ลูกค้าดึงต่อหน้าลูก้ค้าเอ้ยดึงต่อหน้าลูกค้าให้ลูกค้าดูว่าสกรีนเวลาติดกันแล้วเวลาดึงแล้วแตกไหม
โอ ยไม่โคตรไม่เลย นี่
ให้ลูกค้าดูใกล้ๆเลยว่าของจริง
นี่ สะบัดได้ดูเดี๋ยวนี้
ลองท้าดึง เดทอีกแล้ว
ดูไม่มากลูกค้าโคตรจะกิน
เป็นไง
สีจัด
เนี่ยหนูดึงต่อหน้าลูกค้าเลยนะว่าแบบว่าสกรีนเขาแน่นจริงๆเดท
สีจัดประหลัดบอก
หมดรัดนี้นี่คือรอนานเลยแม่เพราะว่าจะ
อีกแล้วแม่น่ารัก ใช่เพราะว่าเราจะลงงานหน้าหนาวแล้ว
ใช่แล้ว
งานหน้าหนาวเราจะเข้าแล้วก็จะเป็นเดรสสำหรับหน้าหนาวนะคะแล้วก็ พวกไหมพรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมาแทนแล้วนะลูกค้าเอางานรวมบาง
แต่คริสต์มาสเริ่มออกแล้วนะ
ใช่
ใช่
ลูกค้าเตรียมมาหางานแบบว่าไอ้นี่แล้ว
คริสต์มาสเริ่มแล้ว
จะหมดแล้วคุณสมัคร
พี่สมัคร
คริสต์มาสคริสต์มาส
จะหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเปิดให้ชม ปีนี้มีแต่ผ้าสวย
ยาวยวนยาวยวนยาวยวน
เลิศเลิศ
ๆมีแต่ป้ายติด
เห็นเรามันยาวยวนเราเลยเกิน
ยั่วยั่ว
ดี
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ปังปัง
มันยั่วแม่มันยั่ว
ไอ้คริสต์มาสมันยั่ว
ป้าย งานทองงานแรงขึ้นคือแบบแหลมแทงออกมาเลยไม่ต้องไปค้นหา
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
มันยั่วเยมากนะ
กัดฟันก่อนกัดฟันครับ
คือเลิศมากอ่ะ
เฮ้ยนี่
ลองมาเปิด
น้องโมใส่ได้
แม่หนูเจอเสื้อแล้ว
ใส่ป๊อกอามาเลย
อุ้ยน่ารัก
นี่หนูยังเดทอยู่เลยยังเดทไม่จบเจอเสื้อแล้ว
น่ารักมันมีเดทแล้ว
เดทอีกแล้ว
มีตัวอูดอูดอูด
ทำไมเดนมาเยอะจัง
ฟังเพลงฟังเพลง
แต่ฉันเชื่อว่าลูกอื่นก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ
เป็นประมาณนี้แหละ
เป็น
ใช่ไหมวันนั้นลูกค้าเปิดก็เป็น
แต่
ลูกค้าเปิด
นี้ใช่ปะ
ว่ามัน
เป็นเดทครึ่งหนึ่ง
อ๋อเขาโปะเดนมาครึ่งนึงเหมือนกันใช่
อ๋อ
ได้
ปะแล้วก็ข้างล่าง
อุ้ยน่า
แล้วก็
ก็มีงาน
รัก
ข้างล่างเป็น
แต่ข้างล่างมีงานอื่นก็มีเดทเหมือนกัน
ดูดิดูดิ
ได้
นะเว้ย
มันก็ปนๆแต่ข้าง
ก็เดทเยอะเหมือนกันนะเว้ย
นี่
บนอ่ะเดททั้งนั้นเลย
น่ารักอ่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นเหมือนกันทั้งล็อตแม่รีบเอาไปเลยล็อตนี้
ใช่
ดีเวอร์
ลูกค้าก็จะมีในรวมบางเนาะก็จะมีทั้งเดรสเสื้อกางเกงนะคะที่แต่ละอันเราระบุ
เฮ้ยมันแพงนะตัวนี้
หมดยัง
แจ้งไม่ได้เนาะมีอะไรเยอะอะไรน้อยเนาะไปรุ้นกันเองได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้รีวิวเนาะขายกันเรียบ
อืม เรียบเรียบเรียบเดียว
ร้อยแล้ว นะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นก็คือซื้อ2ฟรี1นะคะ
แม่ตัวนี้น่ารักอ่ะ
ลูกค้าราคาปกติอยู่ที่ 4,700 บาทเนาะนะคะ ให้ ราคาปกติเนาะลูกค้า2กระสอบฟรีอีก1กระสอบกันไปเลยนะคะ
แล้วแม่ดูดิมีแต่เดท
นี่ น่ารักมาก
ลูกรีวิวลูกไม่ก็แถมให้เหมือนเดิม
ใช่อะ
ใครเอาอีกบอกนะคะรหัสนี้เลย
อืม
แบบตัวอย่างคือแบบน่า
BBL นะ
โอ้ยสีสดสดมาก
รักแม่ ดู ดูดิ ดูดิ
นี่ขนาดยังไม่เรียบเด้อ
ใช่ ถ้าเรียกก็จะดูแบบดีกว่านี้นิดนึงเออ
นี่ขนาดไม่เรียบเด้อ
ราคาน่ารักแม่ใครเอารีบเลย
นี่
มีโปรโมชั่นค่ะ
นะ สวยมากสี่ห้าส่วนแม่บ้านมีจ้ะมีงานเข้ามาเยอะแยะเลยเดี๋ยวรองานถัดไปให้หนูแทรกไหมสี่ห้าส่วนได้นะหนูเปิดได้นะ
มี
ไปเดี๋ยวดูสี่ห้าส่วนกันขอบคุณค่ะ